สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะพาไปดูเลื่อยกระทิงดำนะครับ รุ่น 5800 กันบ้างครับ นี่ครับ เป็นสีที่ขายดีของทางร้านนะครับ นี่ครับก็จะมีสีตัวนี้นะครับที่ขายดีของทางร้าน แล้วก็ไม่มีปัญหาด้วยครับ ก็คือเครื่องไม่ค่อยมีปัญหาครับ ลูกค้าบอกว่าเครื่องแรงทนด้วยครับ ส่วนรุ่นพวกนี้เขาก็จะอัปเดตกรองอากาศใหม่หมดแล้วนะครับ เนี่ยครับ ก็จะเป็นกรองกระดาษหมดแล้วนะครับ เป็นรุ่น 5800 ครับ เป็นของกระทิงดำ ตัวนี้ราคารวมส่ง 2,800 บาทนะครับ ใครที่สนใจนะครับก็ทักแชทหรือโทรได้ที่เบอร์โทร 062-314-8570 นะครับ นี่ครับ ส่วนอุปกรณ์ของแถมว่าก็จะมีให้ไปพร้อมใช้เลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับเป็นอุปกรณ์ของแถมเขาครับ กระติกตวงน้ำมันแล้วก็พวกเครื่องมือครับนี่ครับบาโซ่ไปพร้อมใช้แบบนี้เลยนะครับ ราคารวมส่งแค่ 2,800 นะครับ โอเคครับ ก็จะมาแนะนำประมาณนี้ครับ คลิปนี้ใครที่สนใจก็โทรได้ที่เบอร์โทร 062-314-8570 ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ